สวัสดีครับ สวัสดีวันสวัสดีวันตรุษจีนครับผม ตอนนี้อยู่ที่บิ๊กซีครับ วันหยุด ทางเลาะบิ๊กซีเหรียญเหมือนกันพี่น้อง มาซื้อของพี่น้อง วันเสาร์เป็นวันตรุษจีนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับ ของพี่สัน เก้าโมงจีครึ่งแล้วพี่น้อง
เออหาซื้ออยู่มั้ง
ยังได้เนาะครับพันแดงของเป่าหลายบ่เนาะปีนี้
นี่ไปเปลี่ยน
อันใด อยู่ไส ว่านี่อยู่ช่องใด
ที่หนูหยิบแกะ
เดี๋ยวล่ะ เปลี่ยนของ
อยู่ยาสีฟันสิยาสีฟัน
วันหยุดวันสบายสบายพี่น้อง
เก็บใส่ใจว่ะ เดี๋ยวไปว่าเบิ่งดอกไปซื้อ
ไปนี่ โอ้อ้อมไปหุ่นก็ได้ดอก
นั่นแยกตัดใส่ว่ะ
เจ้าอยู่ฟังไสบุ
นะครับผมเดี๋ยวก็ได้ซื้อเนี่ย
เนี่ยเทียบเลยเนี่ย
เอาน้อย ใช่ใช่ใช่พูดแพง
นี่ก็เป็นวันเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ วันตรุษจีน วันเที่ยวของหลายๆคน จับจ่ายใช้สอย
เออหล่อละค่ะ
อันไหน โอ้แพง
เซเว่น เซเว่นดีกว่า
เซเว่นมันจะ
อืมราคาเดียวกันบ่เหรอ
อือฮึราคาบ่คือกัน
บ่คือกันแน่นอน
ถ้าเราสิซื้อเป็นซองซื้อเซเว่นก็ได้
ตั้งกัน
อยู่บิ๊กซีพี่น้องมาซื้อของ กัน สบู่ยาสีฟัน มื้อนี้ เป็นวันหยุดของหลายๆคน ตรุษจีนปีนี้ก็ให้มีความสุขกายสุขใจ
โอ้แล้วนี่นี่เมโตเมโต
ทำมาค้าขึ้นร่ำร่ำรวยรวยทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เด็บตองจั่น
เมตอง
เออ
ในเมโต
บ่มีมีแต่เด็บตองอันเนี้ย
เมตอง
คืออ่านจั่งใดเป็นเด็บโตเดียว โอ้
อ่านผิดอีก
เออเด็บตอง
เอารถ รักปะ ดูรักกับพ่อแหละ
รักก็หอมคือกัน อันนี้มันหยังนกแก้วติโอ้นกแก้วนกแก้วเท่าใดมึงเนี่ย อันเทิงๆอะ
นกแก้วหาที่สองอันนี้สี่สิบเอานกแก้วว่าแต่เอานกแก้วดีกว่า
เออนกแก้วก็หอมกัน นั่นแหละสีหยัง นั่นแหละหอมกัน ยังบ่สายปานใดพี่น้องคนยังบ่หลายปานใด คือผมมาแต่เช้าพู้นติ ปกติบิ๊กซีเอ้ยอย่างว่านี่บิ๊กซี ส่วนมากคนเขาก็สิไปโลตัสส่วนหลาย อันใด
เดี๋ยวแบบไหน เอาเมียไส้เงาดอกบัวคู่
เอาอันใดก็ได้ อันใดก็ได้ในที่มันถูกๆอ่ะ
ดอกบัวคู่กันเด้
เออเฮ็ดไทยมันแพงดิ เออเอาอันเคยใส่นั่นนั่นแหละดอกบัวคู่
ไปเบิ่งที่แค่ตัดก็ไป
เบิ่ง เบิ่งแหน่
เอานี่เนาะ
เออเอาหยังก็เอาที่เจ้าของเคยใส่น่ะเอาที่เจ้าของใส่
เพราะอันนี้มันสูงหน่อยที่เคยใส่นี่ไม่ใส่ แยก แยก
อันนี้อันบ่อันเทิงๆเพิ่งซื้อไปแม่นเด้อ ที่ใส่อยู่ทุกมื้อนี่เออนั่นแหละ
เอานี่เนาะ
เออ
ถ้าไปหากินแค่กัน
อยู่โซนใดบุนี่
มันไม่เกี่ยวอ่ะนี่
นี่ไงนี่ไงนั่นน่ะแถวแถวตู้เห็นบ่น่ะ ที่ครีมน่ะแถวแถวตู้อะ ด้านหน้าเธอน่ะเห็นบ่
นี่
อันนี้เจ้
เออเออที่แม่ตัดจะว่า อันอันนั้นอันอันน้อยอัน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 ขวดน้อยมันเบิดเดี๋ยวอันนี้แทน เดี๋ยวสีนี้
เปลี่ยนสี
อ่ามันก็มีมองนั่นถอยถอยถอย เดี๋ยวเบิ่งถ่ายทำไมเถอะ
เอาเธอสิเลือกเอาเด้อบ่สิบ่ถ่ายมันบ่นี่เด้ อาจจะมาเช้าไปพี่น้อง ว่า คนยังบ่มาปานใด ก็บ่เช้าเนาะพี่น้องเนาะเก้าโมงครึ่งแล้ว นี่แหละครับ กับเช้าวันตรุษจีนเช้าวันเสาร์ ภาพอาจจะบ่นิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เอาไมค์กันสั่นมาก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ อะไร ก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ให้พี่น้องร่ำๆรวยๆ ทุกผู้ทุกคนครับ อาหารสุนัข
เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชครับดอกเบี้ยแบบขั้นบันได ยิ่งฝากมาก ยิ่งรับดอกเบี้ยมาก ทวีความคุ้ม ฝากได้ไม่จำกัด ฝากได้แล้ววันนี้ที่ธกสทุกสาขา
ไปดูของซักผ้า
โซนนี้ก็จะเป็น โซนรองเท้า ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ยากการยากงาน
น้ำปลาร้าเจ้าหญิงแม่บุญล้ำไม่ใส่สารกันบูดสะอาดและมาตรฐานคุณภาพการผลิตระดับสากลใช้ได้แล้วปิดฝาให้แน่นเก็บในตู้เย็นแม่บุญล้ำอร่อยล้ำต้องลอง Option for shopping Big Point แต้มสะสมง่ายแลกได้ทุกวัน สมัครสมาชิก Big Point วันนี้รับฟรีกระเป๋า Go So Big หนึ่งใบเมื่อซื้อสินค้า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปต่อใบเสร็จ สมัครสมาชิกแล้ว อย่าลืมดาวน์โหลดและลงทะเบียน Big Point บนแอป Big C Plus เพื่อรับสิทธิพิเศษมากมาย
D V
พี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณทุกแรงใจแรงเชียร์ ที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับหนุ่มอุดรบ่าวหนองบัวอีกคนแหน่เพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็สวัสดีครับผม